ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีค่า voltage ของแบต ของไดคอม ค่ามาตรฐานอยู่ที่ สาม ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า สาม เนี่ย ก็คือ low และนะครับตัวนี้ นะครับ สองจุดเจ็ด เห็นไหมฮะ ส่วนวิธีการเข้ามาดูเนี่ย ที่ผมทำคลิปไว้แล้ว ใครมีคำถามก็เดี๋ยวมาถามกันอีกทีนึง โอเคนะครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะเข้าไปตั้งค่าของ Zoop Suunto Zoop Novo ยังไงนะครับ เห็นปุ่ม สอง อันล่างนี่ไหมครับ up and down กดค้างไว้ แข็งหน่อยนะฮะ อ่า นี่เข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ General Setting ก็มี Drive Mode นะครับ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ Alarm นะครับ Time Dual Time เลื่อนไปเรื่อยๆ Unit นะครับ Backlight Contrast Tone จนมาถึงนี้ฮะเวอร์ชันนี่นะครับ เรากด select เข้าไปนี่ จะมีข้างล่างเขียนว่าแบตเตอรี่ สามจุดหนึ่ง อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ voltage ของแบตเตอรี่ แสดงว่าแบตเตอรี่อันนี้ สมบูรณ์ครับ